สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ
ผู้หญิงหลายคนอาจคงไม่ทราบตัวเองว่าการพูดคุยหรือการใช้น้ำเสียงนั้นสามารถทำให้คุณผู้ชายเบื่อหน่ายได้ด้วย ซึ่งเอาเข้าจริงๆแล้วมันก็คือประโยคที่หลายคนชอบพูดนั่นแหละครับ จนมองว่าเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้ว แต่ทางที่ดีคุณควรจะยับยั้งชั่งใจบ้าง เพื่อรักษาความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู 9 ประโยคเด็ดของผู้หญิงที่ทำให้ผู้ชายนิ่งทันทีนำเอามาให้คุณสาวๆได้ดูกัน ส่วนจะมีประโยคแบบไหนกันบ้างนั้น ตามไปดูกันเลยครับ ข้อที่ 1 เรามีเรื่องต้องคุยกัน ประโยคนี้สามารถทำให้คุณผู้ชายสตันได้จริงๆครับ เพราะมันหมายถึงว่าผู้หญิงอาจจะรู้ความจริงบางอย่างที่เขาปิดบังอยู่ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาอาจจะทำผิดมา จึงทำให้คุณผู้ชายหลายคนกังวลและนิ่งไปได้เลยครับ ข้อที่ 2 คุณว่าวันนี้มันมีอะไรเปลี่ยนไป เพราะผู้ชายไม่รู้ว่าจะตอบยังไงดี และลังเลกับคำพูดที่จะพูดออกมาประมาณว่าถ้าบอกความจริงก็กลัวจะโกรธ แต่ถ้าโกหกก็อาจจะคิดว่าเสแสร้งครับ ข้อที่ 3 ฉันกำลังใช้ความคิด ประโยคแบบนี้ก็หมายความว่าตอนนี้อย่าเพิ่งรบกวนนั่นเองครับ ซึ่งบางทีผู้ชายเขาก็อาจจะมีเรื่องสำคัญที่จะคุยกับคุณก็ได้ แต่คุณดันพูดประโยคนี้ตัดหน้าเขาก่อน มันก็เลยทำให้เขานิ่งไป10 วิและอาจเดินหนีคุณไปเลยครับ ข้อที่ 4 เป็นผู้นำหน่อยสิ ประโยคนี้คุณผู้หญิงไม่ควรพูดกับแฟนอย่างยิ่งครับ เพราะอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดขึ้นได้ ซึ่งคุณผู้ชายเขาจะคิดว่าตัวเองทำหน้าที่ได้ไม่ดีพอ และขาดความมั่นใจในตัวเองไปในที่สุดครับ ข้อที่ 5 คุณคิดอะไรอยู่ หากคุณผู้หญิงพูดประโยคนี้ออกมา นั่นก็แสดงว่าคุณกำลังบีบคั้นอะไรบางอย่างในตัวผู้ชายอยู่ ซึ่งจริงๆแล้วอาจไม่ได้คำตอบที่อยู่ในใจของเขาหรอกครับ เพราะฉะนั้นหากไม่จำเป็นจริงๆ ก็อย่าพูดจะดีกว่าครับ ข้อที่ 6 พ่อแม่ฉันอยากพบคุณ ผู้ชายร้อยทั้งร้อยต้องกลัวประโยคนี้อย่างแน่นอนครับ ก็เพราะพื้นฐานของคุณผู้ชายเข้าหาผู้ใหญ่ไม่เก่ง และยิ่งเป็นพ่อแม่ของแฟนด้วยแล้ว ก็ยิ่งทำให้เกรงกันเข้าไปใหญ่เลยครับ ข้อที่ 7 คุณว่าผู้หญิงคนนี้น่ารักไหม นี่เป็นคำถามที่สามารถทำให้คู่รักหลายๆคู่ทะเลาะกันมาแล้วครับ และคุณผู้ชายก็ไม่รู้ว่าจะตอบยังไงให้ถูกใจคุณสาวๆ จะตอบว่าน่ารักก็กลัวแฟนเคือง จะตอบว่าไม่น่ารัก เดี๋ยวก็หาว่าโกหกเพื่อเอาใจกันครับ ข้อที่ 8 เพื่อนๆในกลุ่มจะแต่งงานกันครบแล้ว อาจฟังดูเป็นประโยคบอกเล่าธรรมดาธรรมดา แต่เชื่อสิครับมันมีอะไรแฝงอยู่อย่างแน่นอน และมันก็สามารถทำให้ผู้ชายสตันไปได้เลยครับ เพราะหากว่าพวกเขายังไม่พร้อม มันก็เหมือนกับว่าคุณกำลังกดดันเขาอยู่นั่นแหละครับ ข้อที่ 9 แฟนเก่าฉันไม่เคยทำแบบนี้เลยนะ บอกเลยครับว่าประโยคนี้ใครได้ยินก็ต้องนิ่งชัวร์ๆครับ ก็การเอาคนปัจจุบันไปเปรียบเทียบกับแฟนเก่า มันเหมือนกับว่าคุณกำลังไม่ให้เกียรติเขา ไม่แน่เขาอาจจะไล่คุณกลับบ้านไปหาแฟนเก่าก็เป็นได้เลยนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ 9 ประโยคเด็ดของผู้หญิงที่ทำให้ผู้ชายนิ่งทันที จากทุกข้อที่ได้กล่าวมา คุณสาวๆ ที่ยังชอบพูดประโยคไหนอยู่บ้าง แนะนำให้เลิกพูดไปเลยจะดีกว่าครับ ถ้าไม่อยากเลิกกันกับแฟนคนนี้ เพราะมันอาจทำให้เขาสตันในคำพูดของคุณ และนำกลับมาทบทวนอะไรบางอย่าง จนอาจจะทำให้เขาหาทางออกที่ดีที่สุดนั่นก็คือการเลิกกันได้ครับ
และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก www.gangbeauty.com ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆ ต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ